ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับซึ่งพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศยังคงเดินทางเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วกันอย่างต่อเนื่องครับขณะที่รัฐบาลก็เตรียมจัดกิจกรรมพิเศษในวันสำคัญของชาวไทยและชาวจีนในห้วงสิ้นปีนี้ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับไปติดตามรายงานครับได้จากคุณนันทิกากิจปาโลรายงานมาจากที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับคุณนันทิกาครับเชิญครับ
เป็นเวลา 21 วันแล้วค่ะสำหรับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วมาประดิษฐานไว้ที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้นะคะซึ่งบรรยากาศที่นี่ในวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะแต่พลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
ดับขันธปรินิพพาน
จากทั่วทุกสารทิศก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยจำนวนผู้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจนถึงเมื่อวานนี้ค่ะอยู่ที่
มกุฏพันธนะเจดีย์สถาน
243,000 กว่าคนแล้วค่ะ
วันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสง ณ สาลวโนทยาน
โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะประชาชนยังคงเดินทางเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระชนมายุได้
และเจริญจิตตภาวนากันอย่างต่อเนื่องแม้อากาศจะค่อนข้างร้อนแต่ก็ไม่สามารถลดทอนพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนลงไปได้
80 พรรษา ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ขอพวกท่านจงฟังคำอันเอกของข้าพเจ้า
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้ขอความร่วมมือประชาชนไม่ถอดรองเท้าขณะเดินเวียนรอบมณฑปเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยส่วนประชาชนที่ต้องการนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ
พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเป็นผู้กล่าวสรรเสริญธรรม การแย่งทั้งหลายได้พระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
ก็ได้มีการจัดเต็นท์ปรับอากาศไว้ให้ที่บริเวณข้างมณฑป
ผู้เป็นอุดมเป็นเช่นนี้
ขณะที่ในเวลา 10 นาฬิกาและ 16 นาฬิกาของทุกวันค่ะ
ไม่เป็นการเป็นออกเป็นไทย ขอเราทั้งหลายทั้งปวง
จะมีพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์จากพระภิกษุสงฆ์วัดต่างๆซึ่งวันนี้เป็นพระสงฆ์จากวัดมกุฏกษัตริยาราม
จงยินยอมพร้อมใจกันแบกพระสารีริกธาตุออกเป็น 8 ส่วน ขอพระสงฆ์
ด้านประชาชนที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วต่างรู้สึกปลาบปลื้มใจและภาคภูมิใจที่เกิดในแผ่นดินไทยมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงดำรงพระองค์เป็นพุทธมามกะ
แพร่หลายเป็นมาก ให้คนได้เลื่อม ในพระพุทธเจ้า ผู้พระผู้ นับตั้งแต่พระธรรมคำสอนสุดท้ายที่ฝากไว้บนแผ่นดิน
ซึ่งการสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนับเป็นมงคลสูงสุดของชีวิต
เพื่อให้ธรรมนั้นได้แผ่ไปทั่วโลก
และเป็นสิริมงคลแก่ทั้งตนเองและครอบครัว
ประกาศโลกามหาธรรม
ไปฟังเสียงประชาชนค่ะ
ในการถือเคารพ อันเป็นสิ่งที่เตือนใจทั้ง
ครั้งหนึ่งในชีวิต ใช่ไหมคะเราอยู่แผ่นดินไทย เราก็อยากกราบสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัว แล้วก็ พี่สาวอยากมามากเก็บเสื้อผ้าล่วงหน้า2 อาทิตย์แล้วเขาก็ไม่ค่อยจะสบายด้วยก็เลยพามากราบไหว้ค่ะ
โอ้ยดีใจมากๆในชีวิตเกิดเป็นคนไทยชาตินี้ทั้งชาติ มีความสุขที่สุดในชีวิต ตั้งใจรักมากชีวิตเราคนไทย ในชีวิตได้ไปพบอย่างนี้มีความสุขจริงๆ
ก็รู้สึกยินดีมากครับที่ได้มาแล้วก็ปลื้มปิติครับพลังงานดีมาก
ที่พานำพระสารีริกธาตุเขี้ยวแก้วอะค่ะมาให้
ก็ดีครับเป็นบุญของประเทศแล้วก็ชาวไทยทุกคนที่ได้ร่วมมาสักการะครับ มีบ่อยๆก็ดีครับ
ก็ขอให้บ้านเมืองของเราเนี่ยแหละค่ะก็อย่างน้อยก็ให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขผ่านพ้นเศรษฐกิจที่มันไม่ดีเนี่ยไปได้กันทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พระธาตุทั้งหลายของพระพุทธเจ้า
และในห้วงที่พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วประดิษฐานที่ประเทศไทยนะคะ
และบริขารทั้งหมดทั้งสิ้น อันนวชนบูชาแล้ว
ได้มีวันสำคัญของชาวไทยและชาวจีนหลายโอกาสรัฐบาลจึงได้เตรียมจัดกิจกรรมพิเศษในวันสำคัญต่างๆ
ข้าพเจ้า กราบไหว้พระธาตุของพระพุทธเจ้านั้น ด้วยเสียงพูด
ประกอบด้วยกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ขอความสวัสดีทั้งหลาย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
จงมีแก่ข้าพเจ้า
ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม
ตลอดกาลทุกเมื่อเถิด
2567 ตั้งแต่เวลา 21:30 น.เป็นต้นไป
พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุ
และในเช้าวันที่ 1 มกราคม 2568 จะมีพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์
ผู้เป็นบุรุษที่ประเสริฐอันสูงสุด มี 8 ขนาน 7 ขนาน
ถวายพระราชกุศล
บูชากันอยู่ในชมพูทวีป
และเป็นการเสริมสิริมงคลแห่งชีวิตต้อนรับปีศักราชใหม่
ส่วนอีกขนานหนึ่ง พวกนาคราชบูชากันอยู่ในรามคาม
ซึ่งในห้วงของการจัดกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมที่กล่าวมานะคะ ทางกรมเจ้าท่าค่ะได้มีการจัดเรือข้ามฟากจากฝั่งธนบุรีมาฝั่งพระนคร
ด้วยพระเดชแห่งพระสารีริกธาตุนั้นแหละ แผ่นดินนี้ประดับแล้ว
ในเส้นทางวัดระฆังท่าเรือท่าช้างโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ด้วยนักพรตผู้ประเสริฐ พระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
นอกจากนี้ค่ะในวันที่ 29 มกราคม
ผู้มีศักดิ์ศรี ชื่อว่า
2568 ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้
อันเขาสักการะกันอยู่
ยังมีการจัดกิจกรรมวันตรุษจีนหรือวันปีใหม่จีน และกิจกรรมวันมาฆบูชาวันสำคัญของพระพุทธศาสนาในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ด้วยค่ะ ยังคงเน้นย้ำสำหรับประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพงดเว้นการสวมใส่สีดำ แล้วก็ให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนรวมถึงพาสปอร์ตเพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่บริเวณจุดคัดกรองนะคะ จากนั้นจะได้รับดอกไม้แล้วก็โปสการ์ดที่มีคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุค่ะ โดยประชาชนสามารถเดินทางเข้าสักการะได้จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาค่ะ ทั้งสองท่านคะ
ขอบคุณครับน้องเทียนครับนันทิกากิจปาโลรายงานมาจากที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
ค่ะ ค่ะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับเอกสารที่จะไปกราบสักการะนะคะพระบรมสารีริกธาตุที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงบัตรประชาชนก็ได้พาสปอร์ตก็ได้หรือว่าใบขับขี่ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ